วันนี้ก็จะมาสอนเรื่องการนวดพื้นฐานท้อง นะในรูปแบบราชสำนักที่เรียกว่า นะฮะพื้นฐานท้องนั่นเอง ซึ่งจะมี2สูตรใหญ่ๆก็คือการนวดในท่าแหวกและท่านาบ นะครับท่าแหวกกับท่านาบ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า เราจะนวดอย่างไร การนวดท้องเนี่ยจะต้องหาจุด อ้างอิงซะก่อนจุดแรกที่เราต้องหาก็คือจุดตะคาก นะจุดตะคากนะครับ แล้ว วางนิ้วมือเนี่ยนะครับนิ้วโป้ถ้าเราจะนวดข้างขวาเนี่ยเอานิ้วโป้ข้างขวากด มือข้างขวาเนี่ยเอามือข้างขวากดนิ้วที่ชี้ขึ้นไปสู่ศีรษะกดนะครับ จุดที่1ให้ระวังข้อนิ้วกลาง ข้อนิ้วกลางนะครับวางตรงหัวตะคากแล้วปลายนิ้วกลางเนี่ยชี้เข้าไปหาสะดือ นะชี้เข้าหาสะดืออย่างนี้ดูนะครับเห็นไหมข้อนิ้วกลางวางหัวตะคาก
ข้อไหนคะอาจารย์
ข้อนิ้วกลาง
ข้อนิ้ว
ทอดนี่
ข้อที่สองของ
ให้อยู่ตรงหัวตะข่าย
ข้อที่2นิ้วกลางนี่นะ แล้วก็ชี้เข้าหาหัวตะคากเสร็จแล้ว ปลายมือของเรานี่ตำแหน่งที่ปลายมือก็คือตำแหน่งจุดที่1นะจุดที่1ของพื้นฐานท้อง ในท่าแหวกนะครับ การนวดท่าแหวกนะครับก็ เราก็ค่อยๆกดลงไปจุดที่1นะครับหน่วงเน้นนิ่งค่อยๆลงช้าๆ1 2 3 4 5ครับปล่อยช้าๆนะครับ ต่อไปจุดที่2จุดที่2นี้ให้ดูที่สะดือ อยู่ใต้สะดือ1นิ้วเยื้องมาข้างขวา1นิ้ว แล้ววางมือนะครับ ให้หันเข้าหาตำแหน่งเส้นกลางสะดือเส้นกลางลำตัว นะครับวางมือ
อึดอัดนะ
นะใต้1เฉียง1
ไอ
ส่วนกระตุ้นท้อง นะวางมืออันนี้คือตำแหน่งที่2จุดที่ 2จุดที่2นะครับตอนกดลงก็ค่อยๆนะตามหลักแล้วถ้าเรากดลงเนี่ยควรจะกดในช่วงเขาหายใจ
โอ้ย
ออกนะครับ กดลงไปหน่วงเน้นนิ่ง1 2 3 4 5นะครับอันนี้เป็นจุดที่2ของพื้นฐานท่าแหวก ต่อไปจุดที่3ให้อยู่เหนือสะดือ มันจะมี6จุดนะครับ เหนือสะดือขึ้นไปประมาณสัก1นิ้วนะครับอยู่แนวกลาง เอานิ้วกลางเนี่ยชี้ไปตรงวางอยู่ตำแหน่งกลางเส้นกลางลำตัวหรือแนวสะดือ นะตำแหน่งที่กดมันก็จะเยื้องมาทางขวาเล็กน้อย เพราะเวลาเรากดเนี่ยเราจะใช้ทั้ง4นิ้วกดลงไป นะครับกดลงไปช้าๆจะเจอเต้นตึ๊บตึ๊บอันนี้คือจุดที่3นะครับ จุดที่3คลาย นะฮะการนวดท่าแหวกก็คือเป็นกัดความสมดุล แล้วก็ขยับขึ้นไปอีก1นิ้วเป็นจุดที่4เช่นเดียวกัน นะวางมือแล้วก็กดลงไปช้าๆนะฮะ จะเจอเต้นตึ๊บตึ๊บตึ๊บนะครับ อันนี้นวดประมาณคาบเล็กก็คือ 5-10 วินาที แล้วก็จุดที่5 จุดที่5ขึ้นไปนะครับ ก็จะใกล้เข้ามาหาลิ้นปี่มากขึ้น จุดที่3 4 5 6เนี่ยจะห่างกันประมาณ1นิ้ว 1นิ้วข้อมือนะครับ อันนี้จุดที่5ต่อไปจุดที่6ขยับขึ้นไป ก็จะอยู่ใต้ลิ้นปี่ประมาณ2นิ้วพอดีนะครับอันนี้ลิ้นปี่ จุดที่6ก็จะอยู่ใต้ลิ้นปี่2นิ้วนะครับ ก็กดลงไปกดเห็นไหมการกดเราจะไม่กดแหลมๆแทงๆเราจะกดป้านๆลง นะกดป้านๆลงอย่างนี้จะไม่เจ็บแหลม แล้วค่อยๆลง อันนี้คือจุดที่6นะครับ อันนี้ก็คือขาขึ้นการนวดท่าแหวกจะนวดขึ้นแล้วต่อไปก็นวดลง กลับมาจุดที่5ดูนะครับเหมือนเดิม อันนี้ขาลง 1 2 3 4 5ครับคลายค่อยๆ แล้วกลับมาจุดที่4วางมือเหมือนเดิมหน่วงเน้นนิ่งลงไป 1 2 3 4 5นะครับ คลายแล้วกลับมาจุดที่3เหนือสะดือประมาณ1นิ้ว นะฮะหน่วงเน้นนิ่งลงไป อาจจะยิ่งใกล้สะดือมากเท่าไหร่ก็จะยิ่งเจอจุดเต้นสัญญาณ นะครับแล้วกลับมาจุดที่2ใต้สะดือ1เยื้อง1นะกลับมาจุดที่2แล้วก็กลับมาจุดที่1โดยเอาข้อนิ้วกลางวางลักษณะเหมือนตอนขึ้น ลงกดลงไปนะครับ ยังไม่จบนะครับให้จบไปที่ท่าขึ้น ครับแล้วก็กดใหม่กดขึ้นไปที่จุดที่2ขึ้นไป ท่าแหวก นะครับแล้วก็ไปเหนือสะดือ1จุดที่3ขาขึ้น แล้วก็ไป จุดที่4ห่าง1นิ้วขึ้นไป นะครับ จะเต้นตึ๊บตึ๊บตึ๊บ จุดที่5ขึ้นไป1นิ้ว มา จุดที่6ขึ้นไปใต้สะดือ2ใต้สะดือใต้ลิ้นปี่2นิ้ว โอเคนี่คือการจบท่านาบ เริ่มด้วยจะขึ้นแล้วก็ลงแล้วก็จบด้วยท่าขึ้น ท่าหน้าโทษทีท่าแหวกท่าแหวก ท่าแหวกนะครับท่าแหวก เรา